สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลิน คงบ้านควน เลขที่ สิบเจ็ด วันนี้จะมาอ่านทำนองเสนาะมงคลสูตรคำฉันท์ค่ะ
หนึ่งคือบ่คบพาล เพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชา อภิปูชนีชน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี ความอยู่ประเทศซึ่งเหมาะและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ ณอดีตมาดล อีกมันประพฤติควร ณสภาวะแห่งตน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที อีกศิลปศาสตร์มี จะประกอบมนุนการ อีกหนึ่งวินัยอัน นรเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำเพราะบรรสาร ฤดีแห่งประชาชน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนุนผล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี บำรุงบิดามาตุราด้วยหทัยปี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่งและสับสน ข้อ นี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี ขอบคุณค่ะ